ความรักสามัคคี คนที่นี่ก็รักกันคนกวดลังก็ไม่เคยแหลงเรื่องเพื่อน อย่ามาแตะจะกูแม่เกิดกวดลัง แม่เกิดกวดลังตายก็ตายกวดลัง พ่อแม่กาบปลื้อได้ตายแหลงเรื่องเพื่อนก็ตีใส่ลัง ป้าไปตั้งไว้บนกวน อันนี้จะได้เจอกวนลังเพราะแม่กูนั่นแหละ ใช่ได้ตีใส่ลังแหลงเรื่องเพื่อนนี่ แม่ผมชอบนักหน้าแหลงเรื่องเพื่อน คิดแล่ตายวันก่อนข้าวันจบที่มาวันกุนเต็มโบแลกเรื่องเพื่อนเป็นไปกัน นั่นครับนายดูนี่เจอว่า15 วันจะนั่นจบ ทีนี้จะไม่ก่อนห้ามไปวัดห้ามไปวัดเจอไม่รอดกูห้ามจบแม่เดินห้ามกัน7-8 คนเดินเดินไม่ตีแรกเลยกูไม่ติดทำไมเลยให้กับแม่กลางทุดตายกว่าแลกเรื่องเพื่อนไหว้ตาไหว้แม่ว่า กูไม่รู้นึกไอ้ไรขึ้น เดินเดินกูว่าเที่ยงก็ลือว่าลูกเจ้าก็เต้วก็องตามพวกขึ้นรายหนึ่งเหลาจังหวะ แม่ก็ตกก็ขึ้นจากลุงลูกเคยหาเน้นวะ น้ำตายแก่เดือนไหนโตก็เรื่องเปื่อนปืนแม่กู ปืนลบอยู่ได้ตั้ง8 ปีแล้วต่อตาย อยู่ปะนั้น ลูกตามพวกมาโบเปื่อนอ๋อไม่เกี่ยวตึงตามพวกก็ได้พวกรวยกับ ตึงลูกตามพวกก็ได้ไหนรอยดูแม่เอ้ยลูกได้ไหนรอยกูเว้นก็ลือกันว่าลูกมึงได้ไหนจิบไม่ใช่ไหนจิบจิบคนแล้วไม่รอยนึก ตั้งแต่จ้าตึงมัวถูว่าจะลูกกูเป็นแล้วนะ อย่ามานะโบวิ่งรถเครื่องรับจ้างงานไงนี่ลูกเอ้ยกูเป็นแล้ว มันได้แค่ปรีบอยแล้วในร้านกาแฟนั้น ใจลงลายกูจะเดินปอตั้งลาดเด็กเหี้ย ภูมิใจจังไอ้นายลูกเก้ยมากๆก็ไม่เกี่ยวกู ก็คนรอยก็กูได้เป็นแสนของลูกเก้ยกูเป็นพัน ไม่ดีว่า หาเหลือดไปนี่ ทีนี้ลูกกูกูปฏิญาณไว้หมด ลูกกูตาพวกต้องเอาพวกเพื่อน ลูกกูตาเคยแต่งงานไม่ตามพวกแล้วเคยไม่เอาพวกเพื่อนกูตัดออกจากกองมรดก กูไม่ให้ใจนามสกุลกู ใช่เอาพวกเพื่อนมันดีความดีแล้วพวกเพื่อนเมื่อเรายืมรถก็มาเก้นะ เก้เก้ปอดโจกอักแต่จงแล้วไปเมียล่วงมัน อีเก้เลยกระจอมอะไรบุนู ไม่เกี่ยวเกยหาเลือดไปมึงอย่าลืมพวกเพื่อนมันบาป พระพุทธเจ้าตันได้ตรัสศีลข้อ3ห้ามพิษลูกเมียผู้อื่นเอาพวกเพื่อนบาปเกิดจากนายเกิดเป็นไงเลยตำเย้ยจากหน้าไม่เกี่ยวจากนี้ให้รอดก่อน จากหน้าไม่เกิดแล้วกู เป็นเมียน้อยเพื่อนนี่คือลาภอันประเสริฐ การเป็นเมียน้อยมีความทุกข์อันมากมายว่าเมียหลวง มีหลวงมีแต่เกียรติมีแต่ศักดิ์ศรี แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเมียน้อยมีความทุกข์วะ คือมึงเป็นเจ้าของรถนี่หายไปกันเดินว่านี่กูวะ รถกันลุยไม่เตะกลัวไรรถอื่นก็ยังลองแล่ตาลองแล่ตา ไปกันดีละ แม่มตัดเรื่องแล้วจริง คุณเข้าใจไหม คือคุณเป็นเจ้าของรถ คือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องใส่ ผมผู้โดยสารใส่มันไม่ได้ตามกฎ เจ้าของรถต้องใส่น้ำมันเอง
ผมตาย ผมตาย รถก็ซื้อเอง ทีนี้ผ่อนก็ผ่อนเอง ถึงขับก็ขับเอง ใส่มันให้เพื่อนลาว ไม่เจริญนะ อาชีพขับรถเครื่องนี้เลยแล้ว ลำบากแล้ว ลำบากแล้ว บ้ากัน เป็นนักร้องว่ากู เป็นนักร้องกับโซเดชอิสระไม่ได้ เดชอาร์สยาม
หลงรักผัวเก่าคนที่ออกเรา เอาเพลงอะไร
มาแล้ว
ทีนี้ตกลงว่าน้ำมันมึงใส่เอง
มึงอะไรใส่
ก็ได้ แต่ว่าอย่าให้แพง
ไม่แพงครับ ค่าน้ำมันผมคิดตามระยะทาง ค่าน้ำมันเหมาไปก็ได้ คือว่าผมคิดกิโลละ 100
เหมาเครื่องบินว่ากูว่า จากสนามบินหาดใหญ่ไปกรุงเทพฯ ไม่เกิน 3,500 เหมารถไอ้เปรตนี่ไปคลองแหหมดเป็นหมื่นกู จริง ไปเครื่องบินวะ
คิดให้ดีนะครับ คุณคิดว่าขี่เครื่องบินแล้วปลอดภัย คุณแลข่าวโทรทัศน์บ้างไหม เห็นไหมวันก่อนอินโดนีเซียตกแล้ว มาเลเซียแอร์ไลน์ คนตายตั้ง 200 กว่าศพ
ก็นานๆ มันตก ไม่ใช่ตกทุกวัน
ก็ตกทีหนึ่ง 200 กว่าศพมัน
ไอ้รถเครื่องคว่ำทุกวันไม่แรงวะ
รถเครื่องคว่ำก็ไม่หนตาย 200 กว่าศพที ไม่เคยมีประวัติว่ารถเครื่องเคยคว่ำตาย 200 กว่าศพ ถ้ารถเครื่องเคยคว่ำทีหนึ่งตาย 200 กว่าศพ มาเอาแต่ผม ผมให้ศพละล้าน คุณเห็นไหม เราขี่เรือบินไม่ปลอดภัย มาเลเซียแอร์ไลน์ คนตายตั้ง 200 กว่าศพ เราต้องแสดงความเสียใจ 8 เดือน 9 เดือนแล้วยังรื้อหาซากเครื่องบินไม่พบ ผมเดี๋ยวคนจบแล้วในเป้าหนังสือนักเรียนโลกก็มาใหม่
แล้วไปโยพรือในเป้าหนังสือนักเรียนโลกมึงล่ะ
ไม่รู้ เห็นนักข่าวมันสันนิษฐานว่าน่าจะตกมหาสมุทร
พูน กูเดินพลางนะ กูขี้คร้านรื้อสมุทรกู
นะมาครับ ผมแต่ว่าทุกจุดแล้วในมหาสมุทรไม่พบ มีแต่ยางลบกับดินสอ หันวันก่อนพบไม้บรรทัดหักอันหนึ่ง พาไปให้ ผอ. แล แกว่าไม่ใช่ปีกเครื่องบิน
อ๋อ ที่ไหนมึงล่ะ
ในโรงเรียนวัดนาควนลัง ลูกผมเรียนอยู่อันเป็นนั่น นั่นลูกศิษย์ก็เรียนอยู่นั่น หนังน้องบอล ลูกทุ่งวัฒนธรรม เด็ก 4 ปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น
อ๋อ เรียนดี โรงเรียนนาควนลัง
อ๋อ โรงเรียนวัดนาควนลังนี่สุดยอด ไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดี โรงเรียนวัดนาควนลัง ตอนนี้เป็นโรงเรียนในขวัญ
โรงเรียนในขวัญคือพัฒนา
ครูหลับทั้งวัน